ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่เราก็จะมารีวิวเจ้านี้นะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นลำโพงที่พี่ผมเขาสั่งมาจากญี่ปุ่น ปุ่มเปิดปุ่ม ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยมันจะสว่าง
The Bluetooth device is ready to pair.
เออรู้แล้วรู้แล้วแล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้ครับ
Bluetooth device is connected successfully.
โอเคครับทุกคนแบต มันใกล้จะหมดนะครับ ไม่ถึงขั้นปิดหรอกนะครับ มันก็จะเป็นแบบกระพริบได้นะครับอย่างนี้ เนี่ยครับ มาเล่นได้ <laughs> ดิสโก้มันเหมือนดิสโก้ครับดูดูสิ คือคือนี่ถ้าแบบที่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 มันมืดๆมันก็สว่างมากเลยนะครับตอนนี้ แล้วเวลาถ้าคุณเปิดเพลงแล้วก็มันจะแบบกระพริบตามเพลงเลยนะครับ เจ้านี่ราคาน่าจะหลักหลักพันไม่ก็หลักร้อยได้นะครับที่ผมจำได้เพราะผมเคยทำที่ผมมาดูอยู่ ก็เจ้านี่ก็ ถือว่าใช้ได้เลยแหละ เนี่ยเพิ่มความสว่างของนี่ครับคุณสามารถเพิ่มความสว่างของเจ้านี่ครับเลเวลสองเลเวลสามทางแสบตา สี่ มากสุดคือเลเวลสี่นะครับ เปิดไหมนี่เลเวลหนึ่งครับสองสามสี่ หนึ่ง สองสาม นะครับมาถึงแค่สามครับ นะครับดูสิครับ นะครับทุกคนดูนะครับจากเจจราเจจรัสนะครับ ตึ้ง คือเริ่มระดับสองที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นระดับที่สาม อุ้ย <laughs> ใครตาบอดแล้วบอกด้วย เอาละครับทุกคนงั้นก็ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายออกไป ไปนะครับ นี่ก่อนไปก่อนไปไปละบายครับ